เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota corolla เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมๆบางๆ บอดี้เดิมบาง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าบางๆตะเข็บซ้ายขวา ไม่มีรอยชนหนักนะครับ บอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น โดยรวมแล้วก็พร้อมไปใช้ต่อได้อีกยาวครับรุ่นนี้อึดทน เกียร์ออโต้เบาะหนัง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย นี่ครับ รถปี เก้าหก นะครับ กับราคา สามหมื่นสามพัน บาทครับ สนใจติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ